리사야, 파리쇼 너무 잘했어. 야, 몸 괜찮아? 응, 나아졌어요. 하이와이와이 나. 발목에 탈구 있어?
앞에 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 조심.
잘할 거야. 리사야, 잘 가.
อัปเดตข่าวลิซ่ารอบบ่ายกันค่ะลิลลี่ ตอนนี้ลิซ่าโรเซ่บินกลับถึงประเทศเกาหลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจบแฟชั่นวีคปุ๊บ บินกลับเกาหลีปั๊บไม่มีวอกแวกเลยนะคะเด็กๆ โดยชุดที่ลิซ่าสวมใส่นะคะ เป็นแบรนด์ของพี่สาวจีจี้ฮาดิดอีกแล้วค่ะ Guest in Residence ไม่รู้ว่าสปอนให้ลิซ่าหรือว่าน้องเนี่ยซื้อใส่เองนะคะ เพราะอยากอุดหนุนพี่สาวคนสวยหรือเปล่า ต่อมาขณะเดินนะคะ มีแฟนคลับตะโกนชมลิซ่าด้วยค่ะว่าลิซ่าชุดแฟชั่นโชว์สวยมากเลยนะ ลิซ่าก็ทำมืองุบๆนะคะ แล้วก็โค้งหัวขอบคุณค่ะยายลิลลี่คนนี้นี่ทำถึงมากๆเลยนะคะ อ่ะขอเริ่มกันด้วยเรื่องแรกเลยนะคะ จากภาพถ่ายคู่กับเซนแล้วก็ลิซ่าในงานแฟชั่นวีคหลุยส์วิตตองนะคะทำให้กลายเป็นกระแสไวรัลในโลกออนไลน์เป็นอย่างมากเลยค่ะ มียอดคนดูพุ่งถึง สิบสอง ล้านเลยนะคะ เพราะชาวเน็ตเนี่ยบอกว่าลิซ่าเหมือนกับเบลล่าที่เคยแสดงคู่กับเซนในซีรีส์เรื่อง Shake It Up ทางช่อง Disney Channel ค่ะ ชาวเน็ตเลยเชียร์ให้ลิซ่านะคะ รีบรับงานแสดงไวๆค่ะ เพราะอยากดูน้องแสดงแล้วค่ะ ต่อมานะคะคลิปนี้มาจากสตอรี่ของ Senior Art Director ของหลุยส์วิตตองค่ะ ถ่ายเบื้องหลังมาลงแสดงให้เห็นถึงความเป็นตัวแม่ของลิซ่านะคะ ว่าเป็น main event แม่งานของ แอล วี เนี่ยไม่เกินจริงเลยนะคะ ฟาดฟาดไปเลยค่ะ เจ็ดจอเบาๆ และด้วยความไวรัลของลิซ่าในงานแฟชั่นวีคนะคะ ตัวพ่อแห่งวงการเทคโนโลยีอย่าง Mark Zuckerberg นะคะ อดใจไม่ไหวตามมากดไลค์สักหน่อยค่ะ เพราะกด follow มานานแล้วนะคะ สงสัยเป็นติ่งลิซ่าอย่างแน่นอนเลยค่ะ ต่อมากันที่สถิติกันบ้างนะคะ ตอนนี้แฮชแท็กของลิซ่าแซงหน้าคุณจีมินวง บี ที เอส เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จนกลายเป็นแฮชแท็กที่มีคนดูมากที่สุดเป็นอันดับที่สอง โดยไอดอล K-pop บน TikTok ค่ะและข่าวสุดท้ายนะคะ แอบสั่นนะคะ ลิลลี่ยอดแชร์คนดังท่านอื่นๆเนี่ยที่เข้าร่วมปารีสแฟชั่นวีคครั้งนี้ แต่ละรูปคือแชร์โหดมากๆเลยค่ะทุกคน ลิลลี่คือสู้หน่อยนะคะ กดแชร์ได้ไม่อั้นเลยค่ะ ตอนนี้นะคะลิซ่ามียอดแชร์ สองแสนสามหมื่น เท่านั้นเองค่ะทุกคน สามารถกดแชร์ไปที่ Facebook ไปที่ X ไปที่แชทไลน์หรือว่าส่งให้ใครก็ได้นะคะ แค่ก๊อปลิงก์แล้วก็กดโพสต์ค่ะ หนึ่งโพสต์เท่ากับ หนึ่ง แชร์นะคะ ช่วยกันค่ะลิลลี่ อยากให้ลิซ่านะคะติด top บนๆบ้างค่ะ บ่ายนี้นะคะ หนุ่นก็มาอัปเดตข่าวลิซ่าแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องหนุ่นด้วยนะ จะมาอัปเดตข่าวลิซ่าไวๆเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ